พระธรรมโฮเชยา บทที่ห้า เหล่าปุโรหิตฟังเถิด อิสราเอลทั้งหลายจงตั้งใจฟัง ราชวงศ์เอ๋ยจงฟัง นี่คือคำพิพากษาที่มีมาถึงเจ้า เจ้าเป็นกับดักที่มิสปา เป็นตาข่ายที่ขึงไว้บนภูเขาทาโบ บรรดากบฏก็พ่ายแพ้ยับเยิน เราจะตีสั่งสอนเขาทุกคน เรารู้เรื่องของเอฟราอิมทุกอย่าง อิสราเอลไม่ได้ถูกซ่อนเร้นจากเรา เอฟราอิมเอ๋ย บัดนี้เจ้าได้หันไปเป็นโสเภณี อิสราเอลก็เสื่อมทรามลง การกระทำของพวกเขาไม่ยอมปล่อยพวกเขา ให้กลับมาหาพระเจ้าของพวกเขา วิญญาณแห่งการเป็นโสเภณีอยู่ในหัวใจของพวกเขา พวกเขาไม่ยอมรับองค์พระผู้เป็นเจ้า ความหยิ่งผยองของอิสราเอลเป็นหลักฐานผูกมัดพวกเขา ชนอิสราเอลและแม้แต่เอฟราอิมเอง ก็สะดุดล้มลงในบาป ยูดาห์ก็ล้มลงไปกับพวกเขาด้วย เมื่อพวกเขานำฝูงแกะและฝูงสัตว์ของตน มาแสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้า พวกเขาจะไม่พบพระองค์ พระองค์ทรงทิ้งพวกเขาไปเสียแล้ว พวกเขาไม่ซื่อสัตย์ต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า พวกเขาให้กำเนิดลูกนอกสมรส บัดนี้ เทศกาลขึ้นหนึ่งค่ำของพวกเขา จะทำลายล้างพวกเขาและทุ่งนาของพวกเขา จงเป่าแตรในกิเบอา จงเป่าเขาสัตว์ในรามา จงโห่ร้องเหมือนออกศึกในเบตอาเวน เบนยามินเอ๋ย จงนำหน้าไป ในวันลงทัณฑ์ เอฟราอิมจะถูกทิ้งร้าง เราประกาศสิ่งที่แน่นอน ท่ามกลางเผ่าต่างๆของอิสราเอล บรรดาผู้นำของยูดาห์ เป็นเหมือนคนที่โยกย้ายหลักหินกั้นเขตแดน เราจะระบายโทสะเหนือพวกเขา เหมือนกระแสน้ำท่วม เอฟราอิมถูกกดขี่ข่มเหง และถูกเหยียบย่ำลงทัณฑ์ แต่ก็ยังดึงดันติดตามบรรดารูปเคารพ เราเป็นเหมือนแมลงกัดกินเอฟราอิม และเป็นเหมือนความเน่าเปื่อยของชนยูดาห์ เมื่อเอฟราอิมเห็นโรคภัยของตน และยูดาห์เห็นบาดแผลของตน เอฟราอิมก็หันไปหาอัสซีเรียและส่งคนไปหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่เพื่อขอความช่วยเหลือ แต่เขาไม่สามารถรักษาเจ้าให้หายได้ ไม่สามารถเยียวยาบาดแผลของเจ้าได้เลย เพราะเรา จะเป็นเหมือนสิงโตสำหรับเอฟราอิม เป็นเหมือนราชสีห์สำหรับยูดาห์ เราจะฉีกทิ้งพวกเขาเป็นชิ้นๆแล้วจากไป เราจะฆ่าพวกเขาไป และไม่มีใครช่วยเขาได้ จากนั้นเราจะกลับไปยังที่ของเรา จนกว่าพวกเขาจะยอมรับผิด แล้วพวกเขาจะแสวงหาหน้าของเรา ในความทุกข์ยากของพวกเขา พวกเขาจะแสวงหาเราอย่างจริงจัง
หวังว่าพี่น้องจะได้รับข้อคิดจากการอ่านพระธรรมโฮเชยาบทที่ห้านะครับ ข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือน หรืออาจจะแตกต่างจากข้อคิดของผมก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องกำลังเผชิญสถานการณ์ในชีวิตอย่างไร และพระเจ้าต้องการจะสอนพี่น้องอย่างไร ผมได้ข้อคิดอยู่ในข้อที่สิบห้าครับ พระคัมภีร์บอกว่า เราจะกลับมายังสถานที่ของเราอีก จนกว่าเขาจะยอมรับความผิดของเขา และแสวงหาหน้าของเรา เมื่อเขารับความทุกข์ร้อน เขาจะแสวงหาเรา พี่น้องครับ วัตถุประสงค์ของการที่พระเจ้าตีสอนคนอิสราเอล ก็เพื่อที่จะทำให้เขากลับใจจากความบาป และเมื่อเขากลับใจจากความบาปที่เขาทำ เช่นการนมัสการรูปเคารพ พระองค์ก็จะรื้อฟื้นพวกเขาขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง ดังนั้น วัตถุประสงค์ของการตีสอนของพระเจ้า จึงไม่ใช่การลงโทษให้สาสมกับความผิดที่เขาทำ อันนี้ก็ไม่เหมือนกับในระบบฝ่ายโลกที่เมื่อคนทำความผิดบางสิ่งบางอย่าง เขาจะต้องถูกลงโทษให้สาสมกับความผิดที่เขากระทำ ถ้าทำผิดน้อยก็ได้รับโทษน้อยจ่ายค่าปรับ ถ้าทำผิดมากก็ต้องติดคุก ถ้าทำผิดมากที่สุดรุนแรงมากก็ต้องถูกประหารชีวิตให้สาสมกับโทษที่เขาทำ การลงโทษของระบบในโลกนี้จึงไม่ได้ต้องการให้เขากลับใจใหม่ แต่ต้องการที่จะลงโทษให้สาสมกับความผิดที่เขากระทำ อันนี้จะแตกต่างไปจากการตีสอนของพระเจ้า การตีสอนของพระเจ้าไม่ใช่การลงโทษให้สาสมกับความผิดที่ทำ การตีสอนของพระเจ้าคือการลงโทษให้พวกเขาได้รับความทุกข์ เพื่อทำให้พวกเขาปรารถนาจะออกจากสภาพนั้น โดยการกลับใจใหม่จากบาปที่ทำ ดังนั้นวัตถุประสงค์ที่พระเจ้าตีสอน วัตถุประสงค์ที่เกิดความทุกข์ยากลำบากเกิดขึ้น ไม่สบาย ตกงาน มีปัญหาเรื่องการเงิน มีปัญหาอะไรก็ตาม สิ่งนั้นเกิดขึ้นเพื่อให้เรา ปรารถนาจะออกจากสภาพนั้น โดยที่จะออกจากสภาพนั้นได้ ก็โดยการกลับใจใหม่จากความบาปที่เราทำกลับมาหาพระเจ้า ดังนั้นทุกครั้งที่เราถูกพระเจ้าตีสอน ขอให้เรามองไปที่วัตถุประสงค์ของพระเจ้า พระเจ้าตีสอนเราเพราะพระเจ้าต้องการให้เรากลับใจใหม่ ไม่ใช่เพื่อตอบสนองต่อความผิดของเราให้สาสม การตอบสนองของเราเมื่อพระเจ้าตีสอนเราเพื่อต้องการให้เรากลับใจใหม่ เราก็ตอบสนองด้วยการกลับใจใหม่ ไม่ใช่ตอบสนองด้วยการดื้อดึง หรือไม่สนใจ หรือต่อสู้กับการตีสอนของพระเจ้า พระคัมภีร์บอกให้เรารู้ว่าอย่าละเลยการตีสอน เพราะพระเจ้าทรงตีสอนผู้ที่พระองค์ทรงรัก อันพระเจ้าทรงตีสอนผู้ที่พระองค์ทรงรัก พระเจ้าตีสอนเรา เพราะพระเจ้ารักเราไม่ได้เกลียดเรา เหมือนพ่อแม่ที่ตีลูกเมื่อลูกกระทำความผิด เพราะพ่อแม่รักลูก พ่อแม่ไม่ได้เกลียดลูก พ่อแม่ตีด้วยความรัก แม้ว่าในระหว่างที่ถูกตีสอน เราอาจจะต้องเจ็บปวด แต่ถ้าเรายอมทนต่อความเจ็บปวดนั้น เพราะว่าเราเป็นคนกระทำความบาป จึงทำให้พระเจ้าตีสอน มันเกิดขึ้นจากการกระทำของเราเอง เราก็ควรจะเป็นคนที่ยอมรับผลที่เกิดขึ้น ความทุกข์ที่เกิดขึ้นในระหว่างที่ถูกตีสอน ไม่ใช่โยนความผิดให้พระเจ้า ไม่ใช่โยนความผิดให้กับคนอื่นๆ แต่ต้องรู้ว่าเราเองเป็นฝ่ายที่กระทำผิด และเราต้องได้รับผล และขณะที่เราอดทน และยอมรับผลนั้น เราจะผ่านไปได้ และเมื่อเราผ่านไปได้แล้ว เราจะมีสันติสุข และเราจะมีความชอบธรรม เหมือนที่ฮีบรูบทที่ สิบสอง ข้อ สิบเอ็ด ในตลอดชีวิตของการรับใช้พระเจ้าของผมได้เห็นสมาชิกหลายคนตอบสนองการตีสอน บางคนก็ตอบสนองอย่างถูกต้อง บางคนก็ตอบสนองอย่างไม่ถูกต้อง ผมรู้จักคนคนหนึ่งที่เขาทำผิดพลาดในเรื่องของการเศรษฐกิจ และทำให้เขาต้องออกจากการรับใช้พระเจ้า เพราะต้องมาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ และเขาชีวิตยากลำบากมากในช่วงแรกๆ เพราะไม่มีงานทำ แต่เขาไม่เคยบ่นต่อว่าพระเจ้าเลยแม้แต่สักคำเดียว เพราะเขาตระหนักรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นความผิดพลาดของเขาเอง ที่เขารับใช้พระเจ้าอยู่ดีๆ แต่เขาไม่เชื่อฟัง เขาไปทำธุรกิจไม่เชื่อฟังผู้นำ และธุรกิจนั้นล้ม เมื่อธุรกิจล้มเจ้าหนี้ก็ลุมเข้ามาหา แล้วเขาก็จำเป็นที่จะต้องถูกตีสอนคือให้ออกจากการรับใช้พระเจ้า เพื่อจะมาแก้ไขปัญหาธุรกิจส่วนตัว เขารู้ว่านี่คือความผิดของเขา และเขายอม รับในสิ่งที่เขากระทำและเขาอดทนนะครับอธิษฐานแล้วก็ขอพระเจ้าปลดปล่อยแต่กว่าที่เขาจะปลดปล่อยได้เขาต้องอยู่ในความทุกข์ยากนั้นเกือบสิบปีแต่เขาก็ยอมรับแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงตีสอนเขาและในที่สุดพระเจ้าก็ปลดปล่อยเขาจนกระทั่งปัจจุบันนี้เขาก็กลายเป็นคนที่ประสบผลสำเร็จทั้งในด้านงานธุรกิจและในด้านงานรับใช้นี่เพราะว่าเขาตอบสนองอย่างถูกต้อง ผมรู้จักกับคนที่ตอบสนองอย่างไม่ถูกต้องเมื่อถูกพระเจ้าตีสอน โมโหพระเจ้าบ่นต่อว่าพระเจ้าและประชดพระเจ้าด้วยการไม่มานมัสการพระเจ้าที่โบสถ์และอยู่ที่บ้านเฉยๆและไปหางาน ต่างๆทำเพื่อจะได้เงินไปใช้หนี้ไวๆและสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ หนี้สินของเขานั้นไม่ได้ลดออกไปเลยเมื่อเขาไปหางานอื่นทำเมื่อเขาไม่ ยอมรับการตีสอนของพระเจ้าเขาต่อสู้การตีสอนของพระเจ้าเขาพยายามอยากจะเอาชนะพระเจ้าและเอาชนะคำปรึกษาของผู้นำที่ให้คำปรึกษาพยายามที่จะกู้เศรษฐกิจกู้ชีวิตของครอบครัวขึ้นมาใหม่ด้วยตัวเองปรากฏว่าเขายิ่ง นะครับทำยิ่งจมลึกถลำลึกลงไปเหมือนยิ่งติดลมทรายดูดดูดลึกลงไปเรื่อยๆในที่สุดเขาก็หลงหายออกจากทางของพระเจ้านี่แหละเขาบอกว่าการตอบสนองต่อการตีสอนที่ผิดพี่น้องครับ ไม่มีใครสามารถจะต่อสู้พระเจ้าและเอาชนะได้ละครับพี่น้องถ้าท่านถูกตีสอนอยู่วิธีที่ดีที่สุดคือยอมจำนนอย่าต่อสู้เพราะว่าพระเจ้าบอกกับเปาโลว่าไงครับที่เจ้าถีบประตักเจ้าก็เจ็บตัวเองถูกไหมครับเมื่อเราต่อสู้กับมนุษย์บางครั้งเราก็อาจจะชนะบางครั้งเราก็อาจจะพ่ายแพ้แต่เมื่อเราต่อสู้กับพระเจ้าทุกครั้งเราจะพ่ายแพ้เราไม่สามารถจะชนะพระองค์ได้เลยการต่อสู้กับพระองค์ยิ่งจะทำให้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราเลวร้ายลงไปเรื่อยๆการยอมเชื่อฟังยอมจำนนถ่อมใจนะครับรับการตีสอนจากพระเจ้านั่นแหละจะทำให้สถานการณ์ในชีวิตของเราดีขึ้นจนในที่สุดเราจะรับการปลดปล่อย พี่น้องครับในโลกปัจจุบันที่พ่อแม่เข้าใจว่าการตีลูก จะทำให้ลูกเสียใจ ทำให้พ่อแม่หลายคนไม่ได้ตีลูกเพราะว่านั่นคือ การไม่ตีคือการแสดงความรักแก่ลูกเขาคิดอย่างนั้นการตีคือการไม่แสดงความรักต่อลูก เมื่อโลกเป็นแบบนี้ค่านิยมเป็นอย่างนี้ก็ส่งผลเพราะว่าเราคิดว่าการถูกตีเป็นการไม่รักการถูกตีเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้อง พอเราถูกพระเจ้าตีเพราะเรามีมุมมองแบบนี้ต่อการตีเพราะของพ่อแม่ที่มีต่อเราพอเราถูกพระเจ้าตีเราก็เลย ตอบสนองอย่างไม่ถูกต้อง ไม่ยอมกลับใจจากความบาปแต่ดื้อ คิดว่าพระเจ้าไม่รักเพราะว่าพ่อแม่ไม่เคยตีพ่อแม่ ไม่ตีเป็นการแสดงความรักครับดังนั้นเมื่อพระเจ้าตีก็แสดงว่าพระเจ้าไม่รักเราเพราะพ่อแม่ยังไม่ตีเราเลย ดังนั้นเราก็เลยต่อสู้พระเจ้าและเราไม่ยอมกลับใจใหม่สถานการณ์ก็จะย่ำแย่ลงก็อยากจะหนุนใจพี่น้องที่ทำความผิดบางสิ่งบางอย่างในอดีตแล้วก็ปัจจุบันนี้ ชีวิตของเรากำลังอยู่ในช่วงของการถูกตีสอนอย่าลืมนะครับ พระเจ้าตีสอนเราเพราะพระองค์ทรงรักเรา แม้ว่าในช่วงที่เราอยู่ในระหว่างการตีสอนชีวิตเราจะยากลำบากมากขึ้นสักนิดหนึ่งแต่ขอให้เราตระหนักรู้ว่ามันคือเราเองเป็นผู้ก่อให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นเรายินดีจะยอมรับผลที่เกิดขึ้นด้วยความถ่อมใจและเราจะรอคอยวันที่พระเจ้าจะรื้อฟื้นชีวิตของเราครอบครัวของเราธุรกิจของเราขึ้นมาใหม่ อาเมนไหมครับ ให้เราอธิษฐานเผื่อด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าอธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกคนที่กำลังอยู่ในช่วงยากลำบากในชีวิตในการงานในการเงิน และในเรื่องเศรษฐกิจ เพราะการตัดสินใจผิดพลาดในอดีตหรือการทำความบาปบางสิ่งบางอย่างและ กำลัง อยู่ในระหว่างการที่ถูกพระเจ้าตีสอนอยู่ ขออย่าให้เขามีลาภขมขื่น ขออย่าให้เขาต่อสู้กับพระเจ้าพระองค์ทรงตีสอนเขาพระองค์ทรงรักเขา พระองค์ทรงมีเวลาที่จะช่วยกู้หรือฟื้นเขาขึ้นมาอีกแต่ขอให้เขาตอบสนองต่อการตีสอนของพระองค์อย่างถูกต้อง ขอให้เขามีกำลังที่มาจากพระเจ้าวันหนึ่งสถานการณ์ของเขาจะเปลี่ยนแปลงไป พระเจ้าจะทรงกู้เขากลับมาเหมือนเดิม ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เราจะถามเผื่อคนที่ไม่สบายหรือเจ็บป่วยพระคัมภีร์ลูกาบทที่เก้าข้อที่หนึ่งข้อที่สองบอกบอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บ เมื่อเรามีสิทธิอำนาจเมื่อเราออกคำสั่ง โรคภัยไข้เจ็บก็ต้องเชื่อฟังเราเห็นไหมครับ นาทีต่อไปนี้เป็นนาทีแห่ง สิทธิอำนาจเป็นนาทีแห่งความเชื่อ ถ้าเราเชื่อในสิ่งที่เรากำลังจะพูด ต่อไปนี้จริงๆเราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า พร้อมนะครับ ข้าแต่พระเจ้าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกประการเราจึงขอสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บทุกประการที่เกิดขึ้นในทุกร่างกายที่ฟังอยู่ในขณะนี้จงออกไปจากร่างกายทุกร่างกายเดี๋ยวนี้อาเมน ขยับตัวทำสิ่งที่ทำไม่ได้มาก่อนถ้าท่านเชื่อท่านจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า อย่าลืมนะครับ ซ้ายมือของท่านจะมี คิว อาร์ Code เมื่อท่านสแกนหรือเมื่อท่านถ่ายรูปท่านก็จะพบนะครับ เมนูต่างๆที่จะเป็นประโยชน์ต่อฝ่ายวิญญาณของท่านเมนูมานาจานใหญ่มากกว่า หนึ่งพัน กว่าตอนแล้วเมนูคำเทศคำสอนของผมและเมนูอื่นๆที่เป็นประโยชน์ อย่าลืมส่งนะครับลิงก์มานาจานใหญ่ ไปให้กับคนที่ท่านคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์เขาอาจจะนะครับอยู่ในที่ที่ไม่มีคริสตจักรหรือเขาอาจจะไปคริสตจักรไม่ได้ด้วยเหตุผลใดก็ตามส่งลิงก์มานาจานใหญ่ไปให้เขากดติดตามทุกๆวัน เก้าโมงเช้าจะมีการถ่ายทอดสดทางช่อง เฟซบุ๊ก ของคริสตจักรและถ้าเขาไม่สามารถจะมาชมตอน เก้าโมงเช้าได้เขายังสามารถมาชมย้อนหลังได้ ทาง YouTube ตลอดเวลาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย ล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หัน มา หาท่านและ มอบสันติสุข อาเมน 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 ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลาน
ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานการทรงสถิตนำทางท่านไปจะทรงตามติดอยู่ข้างคุ้มภัยอบล้อมรอบกาย ประทับภายในทรงอยู่ข้างกายทรงอยู่ข้างกายยามรุ่งวันใหม่ตะวันลับไปจะมาเมื่อไรจะไปที่ใดอย่ามาเศร้าตรมอย่ามาชื่นชมท่านมีพระองค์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 แล้ว อาเมน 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 พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข